ตอนนี้ได้ฟังกระแสลิซ่าไหมครับว่าขายดีขึ้นยังฮะ
ก็ปกติที่ร้านไอ้นี่อยู่แล้วพี่มีลูกค้าประจำอยู่แล้วแต่ก็วันนี้ก็ลูกค้าเยอะขึ้นเยอะขึ้นกว่าเดิม
เหรอฮะ อืมหลังจากที่มีกระแสนี้นะ
จ้ะ
เมื่อก่อนขายกี่กี่ถุงถุงละเท่าไหร่
หมายถึงยังไงพี่จำนวนน่ะเหรอ
ครับ
มันไม่ตายตัวพี่แต่ที่ร้านน่ะค่อนข้างจะมีลูกค้าประจำเยอะอยู่แล้ว
เหรอ
จ้ะ
อืมแล้วตอนนี้พอกระแสมานี่มันมันก็ขึ้นมาไหม
มันมันก็เยอะขึ้นรู้สึกว่าได้ลูกค้าแบบขาจรเยอะขึ้น จ้ะ
อยากขอบคุณกระแสลิซ่ายังไง
อืม <chuckles> ก็ขอบคุณที่ ยังคือยังรักในความเป็นไทยยังกินขนมไทยๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อยากให้โปรโมทนี้บ่อยๆ
จ้าโปรโมทเรื่อยๆเลยจ้า <chuckles>
แล้วแต่ตอนนี้ก็พอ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 กระแสมาคนก็เริ่มมาเยอะ
เยอะเยอะขึ้นจ้ะมีลูกคือลูกค้าที่ไม่ใช่ลูกค้าประจำมาเยอะขึ้นเลยคือแบบจอดรถซื้ออะไรเงี้ย
อืม
เยอะขึ้นค่ะ
เราต้องเพิ่มจำนวนขึ้นไหม
หมายถึงการขายอะเพิ่มค่ะหนูก็ได้ค่าแรงเยอะขึ้นนะหนูก็ได้ค่าแรงเยอะขึ้นเพราะว่าหนูทำแป้งเยอะกว่าเดิม
การทำ เมื่อก่อนเท่าไหร่ค่าแรงเท่าไหร่
เมื่อก่อนก็มีสามสี่ห้าเดี๋ยวนี้ก็หกเจ็ด <chuckles> จ้าจ้า
เออได้ขึ้นเลย เพราะลิซ่าเนี่ยนะ
จ้า
อ๋อครับผม
ตามตามข่าว กินโรตีแล้ว
สองสามเท่าจ้ะ
ตรงนี้มามาซื้อนี่เพราะกระแสลิซ่าป่ะครับ
ใช่ค่ะ เพราะว่าตามพี่ลิซ่ามาเลยค่ะ
อืมเราเราดูแล้วอย่างนี้ดีไหมฮะ
โอ้ยรู้สึกว่าดีมากเลยที่เขาได้มาช่วยแบบรีวิว เพราะว่าปกติเราเนี่ยก็ไม่ได้ชอบกินโรตีสายไหมเลยแต่ที่มาเนี่ยเพราะว่าตามรอยมาเลยจริงๆ ก็ขอขอบคุณพี่ลิซ่ามากนะคะ ที่แบบมาช่วยสร้างกระแสทำให้โรตีอยุธยาขายดีขึ้นอีกมากเลยค่ะ
อืม ครับ ครับวันนี้มาซื้อกันเยอะไหมฮะ
มาซื้อเยอะไหมก็ดูคิว นี่น้องไปเข้าห้องน้ำมาแล้วหนึ่งรอบก็ยังไม่ถึงคิวนะ
ยาวไหมฮะ
เยอะยาวมาก
วันนี้ซื้อไปเท่าไหร่ครับ
ก็ซื้อไป
สิบชุด
โอ้ยเยอะค่ะ ว่าจะซื้อไปแจกคนในคอนโดด้วย ใจบุญ
อ๋ออันนี้มาจากไหนฮะเนี่ย
กรุงเทพ
อ๋อ
พระโขนงแต่พาน้องมาด้วย
เราก็ทราบข่าวจากลิซ่าด้วยฮะ
ก็ติดตามลิซ่าค่ะเป็น เอฟ ซี มาก อยากสวยเหมือนลิซ่า
โอเคครับอ่าโอเคลิซ่าไหมครับ
พี่ลิซ่าอะไรเงี้ย อ๋อ ต้องขอบคุณน้องลิซ่าด้วยนะคะ กระแสโรตีดีมาก
อืม
พี่มาจากโคราชนะคะ
อืม
ยังมาซื้อถึงอยุธยา
อ๋อได้ดูด้วยฮะ
ค่ะ
ครับตรงนี้ในความรู้สึกยังไงฮะที่เขาโปรโมทตรงนี้มา
ก็ทำให้ฟื้นกลับมาอีกครั้งหนึ่งจาก
อืม
หลังเหตุการณ์โควิดนะคะ
อืมก็เป็นกระแสที่ดี
ค่ะ ใช่ ก็เป็นกระแสที่ดีค่ะขอบคุณไหนคะ
เหมือนกับมะม่วงไหม เหมือนกับมะม่วงไหมครับ
เหมือนค่ะ แต่ก็อย่างว่านะโรตีก็อร่อยอะค่ะ <chuckles> ค่ะ
อืม อยากขอบคุณลิซ่าด้วยไงบ้างครับโปรโมท
ค่ะขอบคุณน้องนะคะที่โปรโมทให้โรตีกลับมาได้ดังเหมือนเดิม ให้กับพวกเราได้ทานกันอีก
อืมเมื่อก่อนก็ชอบกินด้วย
ชอบทานค่ะ
ครับผม
มาจากโคราชก็แวะทุกครั้งค่ะ
อ๋อเลยแวะมานี่ด้วย
ค่ะ
ครับขอบคุณมากนะครับ
มาไหว้พระด้วยขอบคุณมากค่ะ
ที่ตรงนี้ที่กระแสลิซ่านี่มันดีขึ้นไหม
อ๋อ ดีมากเลยค่ะ
ดีขึ้น
ช่วงที่ผ่านมาตั้งแต่ลิซ่าออกรายเอ่อออกเอ่อกระแสโรตีให้อะค่ะ ก็มีลูกค้ามาทุกทุกวันนะคะ จากแบบว่าปกติของเราร้านเราก็ดีอยู่แล้วนะคะ
อืม
อันนี้ดูเหมือนจะดีขึ้นมากกว่าเดิมอีกอะค่ะ
ครับเมื่อก่อน
ยังไงต้องขอบคุณลิซ่าด้วย
ขายปริมาณเยอะกว่าเก่าไหมฮะตอนนี้
มากกว่าเก่าค่ะ มากกว่าเก่า
ครับเราต้องเพิ่มขึ้นไหมฮะกว่าเดิมไหม
จากปกติเรา ใช่ค่ะ เพิ่มขึ้น ปกติก็มีแถวยาวทุกวันอยู่แล้ว อันนี้เราก็ผลิตแทบไม่ทันต้องเพิ่มเตาแต้มแป้งเพิ่มอะค่ะ
อ๋อแน่นเลยแล้วครับ
ใช่ค่ะ
ครับ
ก็อย่างที่เห็นนะคะ
<chuckles>
ค่ะ
ขอบคุณลิซ่าไงบ้างครับ
ค่ะ ยังไงก็ต้องขอขอบคุณกระแสของอ่าน้องลิซ่าด้วยนะคะ ออกกระแสที่ไหนก็จะทำให้ยอดขายของอ่าสินค้าของประเทศไทยเราดีขึ้นของแต่ละจังหวัดดีขึ้นนะนะคะ ยังไงก็ต้องขอขอบคุณแล้วก็จะติดตามกระแสของเขาในครั้งหน้าอีกค่ะ
แล้วขอบคุณลูกค้ายังไง
<laughs> งั้นขอขอขอบพระคุณลูกค้าทุกท่านนะคะ ของเรานี่คือจะผลิตคุณภาพ ที่ผ่านมาสิบกว่าปีเราพยายามเน้นคุณภาพนะนะคะลูกค้าที่ซื้อไปทานมายืนต่อแถวกันก็จะบอกว่าไม่ผิดหวังค่ะมาร้านนี้คือแป้งอร่อยนุ่มหอมนุ่มจริงๆค่ะ
ก็ลิซ่าก็ทำให้คึกคักอีก
ใช่ค่ะใช่ค่ะ ลูกค้าก็จะ คอมเมนต์มาว่า ของเรานี่สมกับราคารอค่ะ ค่ะแล้วยังไง
ก็ขายดีกว่าเก่า
ใช่ค่ะขายดีกว่าเก่ายอดขายเพิ่มขึ้นมากกว่าเก่าค่ะ
อ่าเดินได้ลูก
เดินเลยเดินเลยเดินเลยสวยงาม โดนใบสั่งเลย นั่นไปไหนอ่ะ ไม่ได้ทำเลยอ่ะ
น้องได้ข่าวลิซ่าไหมฮะ
ได้ทราบข่าวจ้า
แล้ว
ดีใจมากเลย
เป็นยังไงบ้างดีใจยังไงบ้างฮะ
ที่ลิซ่าได้รู้จักโรตีสายไหมอยุธยาแล้วบอกว่าอร่อยมาก
อืม
ชาวโรตีอยุธยาดีใจนะคะ ที่ลิซ่าเห็นคุณค่าเห็นความอร่อยของขนมไทย
ขายดีไหมตอนเนี้ย
ตอนนี้เศรษฐกิจเริ่มกลับมาดีขึ้นจ้ะ
ครับตอนแรก
หลังจากโควิด ตอนแรกเงียบ แล้วพอมีกระแสลิซ่าวันนี้เริ่มดีขึ้น
อืม อืม อ๋อ
จริงก็ดีขึ้นก่อน
จ้า
ครับ
หน้านี้บ้างแล้ว
แล้วก่อนหน้านั้นน่ะคนน้อยลงใช่ไหมฮะ
น้อยลงมากๆ
พอมีกระแสลิซ่านี่ก็
กลับมาบูมจ้า
กลับมาบูมเหมือนเดิมเลย
ใช่จ้ะ
ตอนนี้เราต้องเพิ่มจำนวนขายไหม
ก็ทำตาม ที่ลูกค้ามาหน้าร้าน เพราะว่าที่ร้านทำไปขายไปจ้ะ
อืม อืม
ลูกค้าจะได้ของใหม่ๆ อย่างที่ลิซ่าบอกว่าโรตีอยุธยาอร่อย
อืม อืม
เพราะของเราสดใหม่ทุกวัน
นี่ก็เลยมีคนมาซื้อเลย
จ้ะ ใช่จ้า
อืม
ฝากโรตีอยุธยาไว้ในอ้อมใจทุกคนด้วยนะจ๊ะ
ครับอืมแล้วเมื่อก่อนเมื่อก่อนขายเท่าไหร่เมื่อก่อนขายเท่า
ร้านโรตีสุดที่นิวค่ะ
เมื่อก่อนปกติจ้ะ
ไหร่
มีสามชุดร้อย มีห้าสิบบาท มีชุดใหญ่ร้อยหนึ่ง
อืมตอนนี้
จ้า
เหมือนเดิม
ตอนนี้เหมือนเดิมจ้ะ
ขายเหมือนเดิมไม่ขึ้นนะ
ไม่ขึ้นราคา
อืม
ของขึ้นแต่แม่ค้ายังไม่ขึ้นราคาจ้ะ
อืมแต่คนเนี่ยมาเยอะกว่าเดิม
ดีมากจ้า
ฝากฝากชื่อร้านโรตีด้วยนะคะ
อืมอ๋อครับ อืมฝาก
โรตีสายไหมสุดที่นิวจ้า หน้าโรงพยาบาลอยุธยาค่ะ ชื่อ เอาชื่อจริงชื่อเล่น
ชื่อจริงฮะ
ชุติมาการพจน์ ร้านโรตีสายไหมสุดที่นิวหน้าโรงพยาบาลอยุธยาจ้า
ครับ ฮะ
รีโนเวทใหม่
อ๋อ
ค่ะขายมา ยี่สิบ ปีแล้วค่ะ เขาส่งออกของหนูส่งเกาหลีแล้วนะ ของเราส่งต่างประเทศอยู่แล้ว
อืม ตอนนี้ขายดีไหมฮะ
ขายดีค่ะ
หลังจากกระแสลิซ่ามา
ค่ะ ลูกค้าก็ตามมาหาเยอะเลยค่ะ
อ๋อคนเยอะกว่าเก่าไหม
ค่ะ มากกว่าเดิมค่ะ
มากกว่าเดิมนะฮะ
ค่ะ
แล้วตอนนี้เราต้องเตรียมตัวไงครับ
ก็ต้องเตรียมน้ำตาลสายไหมต้องเตรียมแป้งให้เยอะขึ้นค่ะ
อ๋อ
ค่ะ
แล้วทุกวันนี้เมื่อก่อนขายมีคนเยอะมากกว่านี้ไหมก่อนที่ลิซ่าจะมาโปรโมท
อ่า มันก็พอมีค่ะ แต่ตอนนี้คือมันมากขึ้นค่ะ
อืมขอบคุณลิซ่าไงบ้างครับ
ก็ขอบคุณนะคะที่กินโรตีสายไหมค่ะ
อืม
จะได้ขายดีๆกันค่ะ
อ่าอยากฝากคนที่ผ่านไปผ่านมายังไงบ้างฮะ
ก็ฝากร้านโรตีสายไหมโรตีแม่ชูศรีโรตีสายไหมค่ะ แวะเข้ามาชิมได้ แล้วก็ถ้าสนใจจริงๆก็มีส่งออกต่างประเทศด้วยนะคะ
อืมวันนี้วันตอนเนี้ย
ค่ะ
วันนี้คนมาซื้อเยอะไหมฮะ
ก็เยอะขึ้นนะคะ ช่วงเย็นมานี่รู้สึกทำไมคนเยอะ
อืมทำก็ทันไหมทำทันไหม
เหมือนกัน ก็ทันค่ะ สู้ค่ะ
<laughs> ยังสู้อยู่ อืมถ้าไม่มีกระแสลิซ่านี่โรตีเราจะกลับขึ้นมาไหม
ก็ช่วงนี้ก็มีนักท่องเที่ยวเยอะขึ้นค่ะ
อืม
โควิดมันก็บางลง แล้วก็เริ่มช่วงนี้ช่วงเทศกาลแบบเข้าพรรษาด้วย
และยิ่งมีกระแสอย่างนี้มาด้วย
ก็ยิ่งเยอะเลยค่ะ
ยิ่งมาเยอะเลย
ค่ะ
โอเคครับ
ค่ะ แล้วเขาก็บอกว่าลิซ่าเนี่ยพารวย
เหรอ
นี่ไงเขาสั่งจริงๆลูกค้าจากต่างประเทศหนูเนี่ยสองร้อยชุด
อ๋อนี่ต่างประเทศแล้วต้องส่งไปต่างประเทศเลย
ใช่หนูส่งเกาหลีอยู่แล้วค่ะปกติหนูส่งเกาหลีไต้หวันสิงคโปร์
อ๋อ แต่
ฮ่องกงอเมริกาอยู่แล้ว
แปลว่านี่เป็นกระแสลิซ่า
ก็เนี่ยลูกค้าส่งมาจากเกาหลีนะคะ
อ๋อสั่งมาต่างประเทศเลย
สั่งมาจากเกาหลีนะคะ
เพราะลิซ่าเนี่ยนะ
ใช่ก็เนี่ยเขาบอกเนี่ยส่งรูปมาให้ดูแบบนี้ <laughs> แล้วก็สั่งมาสองร้อยชุดค่ะ
อ๋อโอ้
ส่งมาอาทิตย์หนึ่ง
อ่ะ อย่างนี้ต้องขอบคุณมากเลยนะ
ขอบคุณค่ะ
<laughs>
ค่ะ
มีสั่งนะ
ก็เลยได้
รอแป๊บนึงหายไป หายแล้วก็ยังดี